ไอ้แดง
ฮะ
เจ้าคือว่าเฝ้าเขามาบอกข่อยให้เร็วกว่านี้ไอ้
เอากูกระฟ้าปานนี้ตัวเนาะ
ตาย นาลีก็อยู่ในห้องเลือดผู้เดียวนี่ไอ้
ว่าได้พอกันหลายเดือน
เอากระซังมันเหรอเนาะ
แล้วไป
มึงออกไปหาเขาดู
สิเป็นจังไดเนาะ
เอา ไอ้จื้นสวัสดีครับเอ้ย
กำจร
พากัน
ไอแดงไอ้ไทยบ้าน
นี่หลี
มาจังไดไอ้จื้น
เฮาบ่
แมน
ไอ้กำจร
ใส่เดี๋ยวนี้
เอา
พี่ว่าไปอย่างนี้มันสวนอะไรอีหลีวะ
เอาแม่ยังบัด
ไอ้กำจร
กา
มาอยู่ทางนี้น่ะเป็นจังไดอยู่กินจำไดสำบายดีบ่บ่คิดฮอดติบ่คิดฮอดผักกาดติจ้า
โอ้ยนาลีมา
ผกา
ปลา
ผกาหูว่าไอ้ฝันเห็นผกาตั้งสองคืนแล้วแล้วพากันมาได้จังไดคือบ่เขียนจดหมายเขียนจ่อหม้อมาบอกไอ้สักก่อน
เออเป็นหยังบ่ข่าวเนี่ย
เอากำมาเจ้ามากัน เงียบมิดจีรีบ่ส่งข่าวส่งข้าว
เออ จดหมายกับว่าเขียน
ยายจืนกับผักกา
พูดอ่ะ
บอกไว้
เตละโคกับว่าโทษไป
กับวันหน้านี่ก็เลย
เอียงก่อนเอียงเอียงก่อน
เตละโค
ตัดสินใจ
โอ้ยเทละโคปะ
มาหาไอ้กำจรเองย้อนว่าความหักความคิดฮอดซันเด
ผกา
ไม่อยากให้เฮ็ด
ไอ
มันน่าเศร้าแท้
มาบอกเอา
ไม่หยัง
เป็นหยัง
หนาจะไหนมาเป็นคือจังบอกคือคนคิดฮอดกันเถอะ
เป็นหยัง เป็นหยังไม่หยังเว่าไปเลย
เป็นหยัง
ไอ้บ่
ผกา
ความจริงไปเลย
คิดฮอด ไอ้บ่คิดฮอดผักกาติไอ้เป็นหยัง
ที่ไอ้บ่ได้เขียนจดหมายหาในย้อนว่าไอ้ยากในการฝึกไอ้ก็ได้ยังบ่ทันได้เขียนหา
โอ้
บ่เป็นหยังจ้า
ยากฝึกอยู่
บ่เป็นหยังดอกผักกาบ่ว่าหยังดอกแต่ว่ามื้อนี้น่ะ อัน
ว่าจังไดผกา
ผักกามาด้วยความคิดฮอดคิดถึง
ผกาไอ้ว่าจังซี่ดีกว่าเนาะผกาเนาะ ไอ้ว่าช่วงเนี่ยการฝึกมันก็ฝึกหนัก
เออ
ไอ้คันไอ้เป็นคนผิดเองที่บ่เขียนจดหมายบอกผกาก่อนมาเฮือนซ่านมันก็บ่สะดวกพ่อสิจะให้เฮาได้พักอยู่พัก
เอา
เศร้าได้
เอาก็มาจังสันอุตส่าห์เตรียมเสียผ้ามาว่าสิได้อยู่หลายมืออยู่แหม
หูจักเลียนปลูกแล้วก็ต้องเลียนแก่
เอา ขาวจะ
ตัวสีตัวไปมือๆก็สีบ่ได้เด้เฮ้ย
จืดก็มาจังสัน
แม่นเฮ็ดแต่ได้บัดที่เหนียวกูว่าแล้วว่ะ
อันนี้อย่างกันทุกคนนี่เป็นรับลมคมไล่แท้
เอาจังไหน บอกเลยแม่นบ่ แม่ เอาจังสิ
ก็
เว้าความจริงให้ปากกาฟังไปเลย แล้วก็บอกให้ปากกาทำใจ
เอาโอเคไอโอเคโอเคโอเค
เว้า
ไอ้กำจร
บอกก็บอกมา
บุนี่ละกู
เขา
มื้อนี้
จะหูจัก
พักดิ
นะ
รับผิดชอบคำเว้า
ผักกาตั้งใจว่าสิมาขอค้างคืนอยู่บ้าน
แมน
แมน
พักไอ้กำจรจักคืนหนึ่งจังไดก็กลับบ่ได้อยู่แล้วมันค่ำมันมืดแล้วเนาะเอ้เนาะ
แมน
บอกไปเลย
ผกาไอ้เจิน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เออบอกไป
กันไหนๆนี่นี่ล่ะเนาะโน
กันไหนๆนี่ล่ะ
ผมสิบอกความจริง
ความจริงอย่าง
สาเหตุที่ผมบ่ได้เมื่อ
เออบอกไปเลย
ที่ผมบ่ได้ลางานเมื่อหา
เออ
เป็นเวลาหลายเดือนที่ผ่านมานี้
บอก
ย้อนว่าผม
จังไหน
ไปโลด
บอกไปเลย
มีเมียใหม่แล้วตัวไอ้เจิน
ฮะ
เดี๋ยว
ไอ้กำจร
ผกา ผกาฟังไอ้สักวันผกา เรื่องที่มันเกิดขึ้นทุกอย่างไอ้บ่ได้ยินยอมในผกา
เอา
แต่ว่าที่ไอ้เป็นจังซี่เพราะว่า ไอ้เหงาไอ้เผลอตัวเผลอใจไปซื่อๆแต่ใจของไอ้ก็ยังหักผกาคือเก่า
เออ
อย่าจืน
นั่นเห็นบ่ ซ้ำนั่น
คือบ่บอกจังสัน เผลอโตเผลอใจจังได เจ้าของกับพี่ผู้สาวแล้ว
อายบ่ฮักพระกาติอายเป็นหยังอายคือเฮ็ดโตแบบนี้
ผกาไอ้ฮักผกาคือเก่า หัวใจของไอ้อยู่กับผกาไอ้ขอโทษหลายๆ ไอ้หูว่าไอ้ผิดไอ้เลี้ยนถูกไอ้ก็ต้องเลี้ยนแก่ไอ้เป็นลูกผู้ชายไอ้ก็ต้องยอมรับ
นั่น
ให้ผกาให้อภัยไอ้เนี่ย
และพกาเด้ไอ้กำจรจะให้พกาอยู่จังใด
ก็อยู่หันแล้ว
ผกา ไอ้มันเป็นคนซัวแล้วไอ้บ่สามารถที่จะกลับคืนไปหาผกาได้ ขันผกาพอคนที่ดีกว่าไอ้ หรือพอคนที่ฮักผกาอีดีก็ให้ผกาเอากันกับเขาซะ
เออบอกไปเลย
เอามาว่าง่ายแท้
จร ไอ้คือเว้าง่ายแท้
สีแม่ก็ตัดกับจุดพุทธสีได้จังได
บ่คิดเห็นสูหักกันมาตั้งแต่หน่อยเท่าใหญ่ ใช้เวลา6 เดือนนะสูคือปล่อยให้เลี้ยงมันเป็นแบบนี้สูเข้าใจบ่
ความมักง่ายของเจ้านั่นล่ะ
ไก่ปันไดกูพาน้องมาน่ะไก่ปันไดกูมาเหลือใจเธอ
ข่อยบ่
เอา
มันผิด
เกี่ยวเด้
เย็นหัวอกไม่ยิ่ง
ไปแล้วประจืน
เฮ้ย
น้ำกัน
ข่อยบ่เกี่ยวเด้อ
ยับมา
มันผิดไปแล้ว
เอาไปยังไงน้ำเย็นอ่อนนี่
ผมบ่ได้ตั้งใจอีดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นย้อนชั่ววูบชั่วความคิดชั่ววูบของผมเองผมยอมรับผิดทั้งเบิด
มันเป็นความเห็นแก่ตัวของผู้ชาย
เอา
ขันจิตใต้สำนึกมันมีมันบอกไปมักดอกทำมันจริงใจ
มักอยู่
อดเอาละอดเอา
พอแต่มองเห็นอาย ใช้ กำจรที่น้องห
ไอ้ขอโทษไอ้ผิดเอง
ู
ตรีตวนผักกาแท้
เอา จำเป็นตัว
เนี่ย
เอาตาย
ผกา
เจ็บในสวง
ใจดีๆไหม
โอ้ย
นั่นกูว่าแล้วว่ะ
ไอ้กำจรเป็นยังคือให้กับพกาแบบนี้
ไอ้ขอโทษผกา
ไอเนี่ยมันเป็นตะเลือตูนเท่านี้แท้
เจ็บในสวงปวดร้าว
ข้อในแก่โต
ใช้มากล่าวบ่แม่นคอน
หัวใจเจ้าเฮ็ดด้วยอีหยัง
เออ
ฮะ
กูว่าตัว
ประหารใจอีน้อง มัดย้ำพี่สิเนียกัน
อ๋อย
ผู้ชายใจเลย ผู้หญิงเขาหักหมดหัวใจ
ทุบหัวใจอีนาง
ละ
เป็นเพราะเจ้าเฮ็ดให้น้องเขาเสียคน
มูลทลาย
ต่อไป
เพ มา
เรื่องดังสิ
คนใจเลย ผู้ชายมันมีหัวใจ
หนทางเดินมามือ แนมเบิ่งทาง มาว่าเบ
ผกาไอ้ขอโทษผกา
มาแล้ว หัวตัวหัวแล้วมันสิเกิดเลี้ยง
ว่าใจนางแทบขาด เทวนา เทลฟ้า ว่าเธอกัน
เอา ไอแดง
ผกาพากันกลับบ้านซะ
น้องอาการไม่ค่อยดีเดี๋ยวนี้นะที่จังไดเขาจะสิเป็นลมแท้ไอแดง
ว่าเธอกัน
โอ้
ผกา
โอ้ยเนาะ
ผกา ผกาคือเป็น
เอาปากกาเป็นลมสัว
ละ
ผกา
ต้องให้เจิ้น
เอากัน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 
ปากกาเป็นลม
เอาไป
น้ำน้ำ
มือของเจ้าน่ะมันสกปรก
น้ำ น้
ความรักของมันนี้มีความหมายอย่างกับเจ้าเลย
ำ
เป่าน้ำเป่าน้ำเป่าน้ำ
เป่าน้ำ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 
ผกาไอ้ขอโทษผกา
นี่มาเกิด นี่มาเกิด เป็นจะไหนไง
เอาเป่าตัวแดง
เป่า
เป่าเป่าไปนี่
โอ้ยเป่าให้คนเป็นลมนี่ไหม
โอ้ย บักฮานี่แม่นอ
มันเป็นความผิดของไอเองผกา
มึงใส่น้องกูตายก้อนตีแดง
เป่าไผ่เป่ามันหรือเป่ามึง
เป่าเขาพวกกูอะไรเป็นลม
ปากกาเอ้ย ปากกา
เป่าตอนใดนี่
เป่าตอน
โอ้ยเหลือเร็วเนี่ยไอแดงเอ้ย
เถือกปะ
เวลามันขาดมาก
ถือ เต็มๆ
เจ้าอยากเห็น
จะเสียหูบอ
เลย
หัวใจ
เถือกไผ่
ฮะ
ถือกู
เอาเนี่ย
ความหักเทวกามีเจ้ามันไม่ใช่วัด
เสียงผู้ใด
มันแก้ไขยังบ่ได้แล้ว
มากระดอกกระเดือแท้นี่ ผู้ใดก็เสียงดังแท้
เอาสิ
ใส่ล่ะ
ฮาวา
ฮะ
เซียว
ไอ้กระจร
โตต้องไปเคลียร์ผู้หนึ่งสักก่อนเด้อ
ผู้ใดมากระดอกกระเดือแท้
เคลียร์ให้มันจบๆไปในมือนี้เลย
ฮะ
เป็นยังไงล่ะเหนียว
นาลีออกมาอย่างนาลี
เอา
นี่ละนาทีนะ
เสียงกระทึกอือโคมเนาะ
ไอ้กำจรเป็นอย่างคือเหตุกับ
อีหยัง คนอยู่คนนอนอยู่เนาะ
อากาศแบบนี้
มันก็จะนอนได้นอนดีปานนั้นเนาะ
เอาคือนอนจากกูเมื่อยเนาะ
นาลี นาลีมันบ่มีอย่างดอกนาลีนาลีบ่ต้องตกใจดอกไอ้ว่านาลีเขาไปพักผ่อนสักก่อนไป
เฮ้ย แมน
บอกผู้ใดนี่บอกมา
ไอ้ว่าไป แดดข้างนอกมันก็ร้อนๆเนาะนาลีเนาะ
มันบอกเกี่ยวกับแดด
เอ้ยเอ้ย
เจ้าบอกข่อยมาเลยว่า
ผู้ใดอีกเลยเอื้อย
ซุ่มนี่มาแต่ใส
มาเป็นเมียเขาติละ
มาแต่ใส
รับผิดชอบคำว่าเจ้าของ
มาแม่นผู้นี้ที่ผู้เป็นเมียเขา
เป็นผู้ใส่แก้ให้มันได้ พิจารณาเจ้าของ
นาลี ไอ้สิว่าความจริงมือนี่
บอกมา
ในเมื่อเรื่องมันเป็นแบบนี้แล้ว คนที่อยู่ตรงหน้านาลีนี่ คือผกา เป็นเมียเก่าของไอ
อุ้ยจิมึงสัวเนาะ ใส่เมียเก่า โอ้ยทอคุ้ยตู้นี่
เอาล่ะนาลี
บ่ได้ สูนี่หน้ามึนเนาะ
ไอ้ว่า
เอา
หน้ามึนหน้าด้าน
หน้าด้านจังใด
ผู้ใดด้านผู้ใดมึนกันแน่
เขาเป็นเมียเก่า
กลับบ้านไปซะไอ้จืน
แล้วก็เป็นเมียคนแรก
กลับบ้านไปซะ
ตอนนี้กำจรเป็นผัวฉันเห็นบ่ฉันอยู่นี่
กำจร โตนะเอา นารีเข้าไป
ผู้เธอบ่มีสิทธิ์
เคลียร์กันทางในก่อน
เข้าใจบ่คะ
เดี๋ยวทางประกาศเดี๋ยวเฮาสิเป็นผู้เว้า
สนั่นแล้วมาทางใดกลับไปทางนั้นไอ้กำจร
กับน้องเอง ไป ไปไปไปเอาเข้าไป
ครับ
บ่ต้องไปยุ่งมากับฉัน
เอาเข้าไปเอาไปเข้าไปก่อน
ไปไปก่อนไปก่อน
นาลี
ไปไสก็ไปเลย
ผกา
ไปก่อนไปก่อนเข้าไป
ไปไสก็ไปเลย
ไอแดง
ไป
กำจร
ฝากกันนะไอแดง
ไป
ไปเลยไปเลย
ไปกันนะลูกเข้าไปเข้าไปเข้าไป
กำจร กะลี
ผกา
กะลี โอ้ย กะลี
พอแล้ว
เอาซื้อมา
สำหรับคนที่เขาไม่มีหัวใจให้เขา ถ้าคนที่เขาหาเขาอีหลีเขาประกาศว่าทำลายจิตใจความรักของเขาแบบนี้ดอก
เอาจังสี
หัวใจกล้วยปานสายโย โยนไปปานเสือกอู
ใส่มือดอกน้ำไม่เคย
สู้ไปเมียผู้ไม่สอนลืม น้อง ผู้อยู่คอย
ตามเขาโทษเขาเป็นผู้ชายหลายใจ
ปากกานางนี่เป็นคนตามต่อย
เอามันถูก
เมียนคอยพี่บ่มี ว่า
อะไรอดเอาอดเอาอดเอาเขาต้องเข้มแข็ง
เนี่ยว่ะ
ความหักพังทลายลง บัดที่มี เมียสน
ให้ไปมันกะซ้ำนั่นละน้องลาเดี๋ยวนี้นะเขาไปมีผู้ใหม่แล้ว ฟังความอายเด้
กำจรเป็นของน้อง สร้างลืมไหลได้ไง สัจจะใช้ บ่เที่ยงมัน สาบานไว้ พี่บ่จำ พี่บ่จำ
จักเสียจังไหน เลือโตนกับเลือโตน
อย่าให้ล่ะอย่าให้กูให้
ดอกอี
ทำใจความคิดฮอดคิดถึงมาแต่ว่ากวงว่าไก
อย่าให้เศร้
กำจรมันกับซัวเขาเนาะเมื่อหนาเห็นกับประกาศจังสีเลย
หัวใจปากกามีแต่ความเจ็บปวด
ปากกา
ปากกาไม่อยากอยู่นี่แล้ววันหน้า
ไอ้สิเว้าสู่ฟัง ฟังความอายเด้อ จังใดจังใดกลับขึ้นเมื่อบ้านเฮาตั้งหลักสะกอน กลับขึ้นเมื่อบ้านตั้งหลักสะกอน มีอย่างให้ไปเคลียร์กันอยู่บ้านเสียใจอยู่เมืองบ้านเพิ่นนี่ ก็เท่านั้นล่ะ ไปบ้านเฮายังมีอีพีอีน้อง ผู้เขาเจ้าสิค่อยโอบอุ้มดูแลเฮา เนาะล่ะเนาะ
เอาจังใดล่ะเอ้ย
กลับบ้าน
นวนาก็คือการไอ้จื้นกับผ้าน้องเมื่อบ้านสเปน
พากลับบ้าน
พากลับบ้านก่อนเฒ่า ใจเย็นเดี๋ยวคอยกับเมื่อดอก
มันจะยางไหวบ่ล่ะ
ไว้บ่ไหวก็ต้องไปละไอ้จื้น
กลับขึ้นทางเก่าเฮาซะแล้วเอ้ย
ไปล่ะไปไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกินต้องอยากยังจากยางจากแนวนะกูแตงมาเนี่ย
เอา
จมปเจ้ากูไปขัวหอยแง่ไข่มดแดงเอามาตอนกินขี้กูน่ะกูศูนย์
ไอ้เจื้อน
มึงคือว่ากูคักแท้
ตู้ข่อยว่ามีปากแต่ไอ้เจื้อน ข่อยก็เป็นพี่น้องเจ้าอยู่นี่แหม
เป็นไงบัดทีนี้
หูจักเลี้ยนผูกก็ต้องเลี้ยนแก่ ปัญหานี่มันเกิดกับเจ้า
เนี่ย
เจ้าเป็นคนใจง่าย
บ่ได้ใจง่าย
ผ้าน้องเฮ็ดเสียเจ้านี่
เอามันกระโดดแล้วแม่นอสู
ได้ผู้หนึ่งแล้วมันเสียใจผู้หนึ่ง
กูสิจื้อเอา
อย่าเสียจังสี่เด้อบัดนี้เด้อ
ครับ
ไป เฮากับเมื่อบานเฮาบัดนี้กลับห้องเฮาไป
ผู้ฟังเอ๋ย ดอกรักยังมีหลายเรื่องในเรื่องการแสดง คันมันแท่งใจไผโปรดอภัยลูกหลานด้วย บัดนิมนต์มาจากทางพี่เสียบุญยืนอีกเถื่อ ในใจอุกเอาเรือหน้าลี่สาวใส่ไปหาลิ่นบ่ตาวขึ้น ได้แต่ยื่นเพื่อค่อยหากะมิดมีซะแล้ว ส่วนว่าสาวผกาสาววันหน้าน้องพีหอดว่ามีมันสิสนสิไปแท้ดอกบันได พอมาถึงหน้าร้านเสียบุญยื่นคือว่าเลยหยุดพักยังพากันเรานอนหลับจนสว่างสอดแจง ฉากนี้ น้ำพี่น้องมาพอก็เสียบุญยืน นิทานเรื่องน้ำตาสาวไม้ ปลายปากกาของอาจารย์ชวีวันขันติภูประพันธ์เขียนแต้มหมอรำดีมิสกุลดอกรักดวงมาราจัดเสนอพี่น้อง
เอาฮันนี่เอาฮันนี่จำเอาไว้ไทยเฮานั่นก็จำเอาไว้ไทยเฮานั่นก็บ้านผมนอปัจจุบันสู่มือสู่มือคือตั้งถิ่นฐานซื้อว่าบ้านโนนสว่างเนื้อแม่ซื้อว่าบ้านโนนสว่างเนื้อแม่ลำมานานมีดีหลักฐานคุณบ้านหลักฐานยุ่งบ่มีคนแทนคนแทนไทยโนนสว่างคนบ่องดอกทันลุงป้ายายาม จะตามนัดขวัญใจน้อยจะตามนัดขวัญใจน้อยผมยังคอยละต้อนรับทุกคนไม่ว่าจะรวยหรือจนไม่ว่าจะรวยหรือจนรับทุกคนละผมไม่เคยแก่ไปแวะกินข้าวกินปลาไปแวะกินข้าวกินปลาไปดื่มสุราสาธุนามนตำบลนันทาโพสีตำบลนันทาโพสีบอกเลยคนดีลูกเมียไม่มีอำเภอขึ้นเดชอุดมอำเภอขึ้นเดชอุดมทุกๆวันละผมได้นอนเศร้า แทบจะกินยาพิษสักนิดไม่เห็นใจเราทุกวันละผมยังมัวเมาทุกวันละผมยังมัวเมากระซิบเบาๆว่ารักเข้าข้าง เดียว อุบลราชธานีอุบลราชธานีบอกเลยคนดีน้ำมุนไหลเชี่ยวอุบลนั้นมีแห่งเดียวอุบลนั้นมีแห่งเดียวเชิญไปเที่ยวมีงานทุกปีมีงานของประเพณีมีงานของประเพณีทุกๆปีมีงานแห่เทียนสิ่งนี้ผมขอกราบเรียนสิ่งนี้ผมขอกราบเรียนมีงานแห่เทียน วันเข้า พรรษา เห็นแฟนฟังอ่างหลน น้อยใหญ่นั้นมาลายเดินกันมาเป็นสายพ้องไกลหรือไกล มอเตอร์ไซค์สามล้อ รถยนต์ออกปานแมง เมา ก่อนสิลำได้ถามข่าว จากบ้านไกลบ้านไกลเหนือใต้แม่นลังมา เห็นแรงใจแล้วซาบซึ้ง ลูกโตนลาง เข้ามาหา น้ำใจแฟนคือมา ข้าคุณนอเทียมฟ้า ดอกรักดวงมาลาสิขอสู้บนเวทีบ่ยอมเมื่อย คันแรงใจทรงเรื่อยคือเดียวนี่สิบ่เศร้า มีแต่นับมือเร่ง ขยันทองก่อนเสริมเติมนิทานมีคติสอนใจ ดังคือคืนนี้ คอยฟังไปเด้อทานในนิทานดอกเรื่อง ไม้ แม่ชวีวันเอาใจใส่ แต่งนิทานเรื่องนี้ สิดีแท้ ว่าสำได้ นี่นะ บ้าตั้งแต่ ให้จันสีนี่ไปติดป้ายรับสมัครคนการคนงานจากว่าเป็นจังใด
เสียขา
จักสิเป็น ว่าจังใดจันสี
หนูน่ะไปหาคนการคนงานให้เสียอยู่ด้วยค่ะห่างบ่ทันมีไผมาสมัครเลยเสีย
เสียให้ไปติดป้ายรับสมัครคนการคนงานว่าแม่นเจ้าไปติดบังเสาบังป้ายเขาไว้ติจันสี
โอ้ยเสียขามองพูดมองพี่หนูกะตีเบิร์ดมองแจ้งมองขาวน่ะเสียบ่มีไผสิบ่เห็นเสียเห็นเบิดทุกคนหรือว่าเป็นน้ำโง่เฮงลานเฮาบ่ดีบ่คะเสีย
เป็นน้ำโงแห้งล้านว่าติจันสี
มองนี่กับบ่ดี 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 มองนี่กะอ้าว เสียขา แม่นผู้ใดมานอนอยู่บ้านเฮาคะเสียอยู่หน้าร้านเฮาเนี่ยเสียขา
อีหยังก็จันสี
มีคนมานอนอยู่หน้าบ้านเฮาแน่เลยค่ะเสียขา
อ้าว จันสี
บ่แม่นคนการคนงานบ่ค่ะ
ลองเขาไปถามเขาเบิ่งก่อนดู
เดี๋ยวเสียรออยู่นี่นะคะเดี๋ยวจันสีจะไปถามเบอร์จ้า
คันสั่นเดี๋ยวเสียสีนางรอเด้อ
อ้าวตายหรือยังเนาะเนี่ย หนู คุณขา
จืน
ไปจังใดมาจังใดคือมานอนอยู่หน้าร้านนี่ค่ะ
จืน
เอ้ย เอ้ยจืน
เอา
โอ้ย
แล้วเป็นบ้าหมูหรือจังใด
เบิ่งก่อนเนี่ยนั่น แม่นผู้ใดมาเอิ้น
โอ้ ยกูมีไอ้เบิร์ด
ยาย
พี่อำ
ยาย
โอ้ย นี่ละนี่ละอีอำกูอะ
ฮะ
เอ้ยจืน
ป้ามาเข้าฝันกู
ยายพักกันมาจังใดมาตาใสคือได้มานอนอยู่หน้าบ้านฉันนี่
โอ้ย ขอโทษหลายๆเด้อค่ะขอโทษหลายๆเด้อเมียหลาย
มาตาใสเนาะค่ะ มาตาเป็นจังใดมาตาใสนี่
มาแต่ต่างจังหวัดพุ่นละเมียหลายไม่มองไปมองนี่เห็นมันเป็นโฮมดีก็เลยขอนอนขอโทษที่ไป
คือได้มานอนอยู่นี่
ก็เลยขออาศัยเนี่ยอัน
นี่ละ พวกฉันที่ไปเดี๋ยวนี้ละอย่ามา
บ่มีมองไปบอกมาว่าสันทอไป
จ้า
จ้า สิไปเดี๋ยวนี้ละจ้ะบ่เป็นอย่างนั้นจ้ะขอโทษหลายๆ
อุ้ยดีเลยสนใจเหตุการณ์เหตุงานน้ำฉันบอ
ฮะ
สนใจเหตุการณ์เหตุงานอยู่นี่บอ
ฮะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พอดีเลยบ่มีคนงาน
เอ้า
เหตุงานหวัดดี
แมนค่ะ
เพิ่นรับอยู่บ่จ้า
ตอนนี้ขาดคนงานแล้วค่ะ
ขาดคนงาน
สนใจบอสนใจเหตุงานอยู่นี่บอ
สนใจสนใจเพิ่นหลับอยู่นะ ต้องการอีกว่าตัวเด้
ว่าตัวค่ะมองพักกับมีฟรีมองกินกับมีฟรีมองนอนกับมีฟรีค่ะ
งานอีหยังคะ
งานอย่างเดียวสิพาไปถาม
เว้ย
แต่ฉันพาไปหาเสียฉันก่อนนะคะ
ไป
รอฉันอยู่นี่แป๊บนึง
เจ็บปะคะโอ๊ย
ไปไปไป
ตายนอนตื่นขึ้นมาเป็นฝัน
เสียขา
ได้ข้าวดีแต่โอ๊ย
จะเป็นไผ่มอเตอร์ไซค์
เออว่าผมมีเงินค่ารถเมียบ้านนะ
เดี๋ยวเสียลองถามมึงเด้อหนูพามาแล้ว
ไม่ เขาคือโชคดีแท้เอี้ย
ไปยังไง
คันสั่น
ยายจะ
พากันเข้ามาหนีเบิ่งก่อนดู
เข้ามาก่อน
เอี้ย
คุณ
เอ้ยจืนเจ้าเป็นพี่หมูเจ้ายับเขาไปถามมึง
แม่ฉันไม่อยู่ฟังพี่ดอกนี่บอกโอ้ยสวัสดีค่ะอาเซียค่ะ
บอกน้ำเพิ่น สวัสดีค่ะ
โอ้ยขอนางไต่พี่ดอก
อ้าว จง
คือก็บ่ได้ว่าตั้งใจสิมานอนหนูพอดีมันเมื่อย
ขออาศัยในเด้อค่ะ
อันฉันขอโทษได้หลาย
บ่เป็นอย่างดอกเรื่องนั่น เป็นพากันไปจังใดมาจังใดค่อยได้มาหลับมานอนอยู่หม่องนี้ว่าสันดอก
เราสู่เพิ่นฟังโลดละ
อันนาเสียค่ะ หมู่ฉันนี่มาจากต่างจังหวัด บ่มีหม่องเพิงผ้าอาศัย บ่มีหม่องหลับหม่องนอนก็เลยสัตว์เซพเนจรมานอนอยู่บ้านเสียนี่ล่ะค่ะ
มาจากต่างจังหวัดว่าสันติ
ค่ะ
จ้า
บ่มีหม่องอยู่หม่องนอน
บ่มีบังอยู่บังนอน
เงินการอดกับบ่มีเมียบ้าน
เงินบ่มีจักบาท
เงินค่ารถกับบ่มี
กลับบ้านบ่ได้เนี่ยก็
เอาจังสี่สา คันเงินค่ารถบ่มีหม่องอยู่หม่องเศร้า เสียนั่นว่า ให้หมู่เจ้าทั้งสามคนนี่เหตุการณ์เหตุงานน้ำเสียสิว่าจังใด
ดีดีเลยค่ะเสีย
ก็ดีใจละค่ะเสียขา
อยู่บ่หิว
อันงานนี้ต้องเฮ็ดหยังเนี่ยค่ะเสียค่ะ
เมียนค่ะ
แต่ว่างานของเสียน่ะมันจะเป็นงานบริการ
งานบริการ
งานบริการ
เสิร์ฟอาหาร
อ๋อ งานร้านอาหารติค่ะ
โอ้ยเสิร์ฟอาหาร เฮ็ดได้สำบาย
ว่าแต่หมู่เจ้าสิเฮ็ดได้บ่
เฮ็ดได้จ้า
เฮ็ดได้ค่ะเฮ็ดได้เฮ็ดได้
มันมีหน้าที่อย่างนี้ค่ะบอกไล่ให้ฉันฟังนะค่ะมันมีแต่เสิร์ฟอาหารอย่างเดียวตีอย่างอื่นบ่มีตี
แต่ว่าฟังเด้อ ฟังก่อน เสิร์ฟอาหารนั่น เสียสิให้เจ้าสองคนนี่เสิร์ฟ
เสิร์ฟซื่อๆบ่เป็นหยังดอก
ให้ ใหญ่กับ ว่าหน้านี่บ่ค่ะ
ชุบนี้ได้เสิร์ฟอาหาร
โอ้เสียมา
บ่มีปัญหาเนาะเฮ็ดได้อยู่แล้วล่ะล่ะ
แม่นแล้ว เสียสิให้เจ้าสองคนนี่เสิร์ฟอาหาร
อ่ะ ละใหญ่เด้อไอ้จืนเด้อ
เสื้อจื้นวะติ
ค่ะ
จ้า
จ้า
โอ้เสื้อจื้น
จ้า
ค่ะ
เอาจังซี่คันสั่นเสียสิมอบตำแหน่งให้มันสมซื่อเจ้าของ
ป๊าด
กูมีตำแหน่งมากค่ะกูก็มีตำแหน่ง
ปาด
อุ้ย
สิให้เจ้าเป็นผู้จัดการ
นั่นน่ะ
ป๊าด คือดีแท้
จัดการยังค่ะ
ได้ตำแหน่งดีแต่
จัดการห้องน้ำ
อุ้ย เอาห้องน้ำก็ไม่ผู้จัดการติค่ะ
ก็มีตัวเนาะ
จัดการแบบไหนบัดนี้
แต่ว่าตอนนี้นั้น คอยสิให้เจ้าจัดการเลยเพราะว่า ห้องน้ำมันเต็ม
อู้ใหญ่
ห้องน้ำเต็ม
ใหญ่
แมน
เป็นที่ภาคภูมิใจเด้
ภูมิใจอีปอบมึง
เอาผู้จัดการแหม
เอา
นับได้นับดีพูดไม่ได้เป็นง่ายๆเด้
ห้องน้ำเนี่ยนะ
เอาตุ๊กไปเป็นเด็กเสิร์ฟแหมเจ้าได้เป็นผู้จัดการแหม
ระดับผู้จัดการเนาะ
อัน งานล้างถ้วยล้างหยังบ่มีติค่ะ
มันเต็มเบิดแล้วตำแหน่งม่วนนั่น
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่